ไปโรดิสลาโรดิสที่ทำ ที่ตัวโรดิสที่มัน ที่คุณทำ ยังตามสอนอยู่ ตัวนี้ยังยากเป็นสอนไงไม่ได้ตอนไปห้อง ยังอีก โอ้โหตอนนี้ดูได้ยาแล้ว
มันสิดึงโตหมอออกในหมอนั่น
โอ้ยพ่อใหญ่อย่าถูไล่พ่อใหญ่หนังมันสิขาดพ่อใหญ่ ถูเบื้องหนังอย่าโหพ่อใหญ่หนังขาดเลย
สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ วันนี้ก็พาพ่อใหญ่ค่ะ ยืดเส้นยืดสายหน่อย ออกจากหลักหน่อยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ แผลอักเสบยังไม่ได้ออกเลย วันนี้รู้สึกไม่ค่อยบวมเท่าไหร่แล้วนะ
ไม่บวมแล้วครับไม่ได้ล้าง
ไม่บวมแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ล้างไม่ได้เลย ควานเหลิมจะไปรับช้างอีกแล้ว โอ้ งานดี
อะไร
เพราะว่าควานเหลิมจะไปรับช้างอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าส่วนมากช้างเขาก็จะเรียกใช้บริการรถที่เคยรับประจำนะคะ
ราคาถูก
นะคะ ถูกบริการดี ฮะ เสื้อสวยอีกแล้ว ตอนนี้ซุ้มใหญ่กำลัง เดินอยู่แล้วนะคะ ชื่นใจกับนาโน <laughs> อาจจะมาให้กำลังใจช่องนี้ สวัสดีค่ะพี่วาน
เล่นเป็นปริโยน ตัวนักข่าว
เลือดเลยว่ามัน
ฮะไม่ยังเลือด ถูแรงวะ
โอ้หลับโดรม
ฮะ โอ้ยอ้อย อ้อยเตะเสา โอ้ ดูค่ะ ดูน้ำอ้อยของเราเตะเสา เสาห้าว เสาห้าว
หลังนี้ไม่ได้ออกไปแล้วเองไงแต่จะได้ออก
ดูครับดู
ไปแล้ว
ดูน้ำอ้อยค่ะ ดู อุตสาห์ควานอุตสาห์ออกไปผูกด้านนอกนะคะนุ่น
อย่าง ลงเลย
สาวเศร้าสาวห้าวของเรา
จากยืดมันยืด ยืดมันปัญหาแล้วก็เอา เนี่ย โบ แล้วก็คนหดนั้นหด ตรงสารคาม
รอบนี้ไปส่งคันกับพระเอกสิทธิ์โอ้ รอบก่อนก็พระเอกสิทธิ์ก็ไปนะคะก่อนที่จะไปรับคนชายเพิ่ม
บ้านเหลือไปส่งกลับรถ
พาตาธงไปเดินกับหลานบัวหน่อย <laughs> หลานบัวยังไม่ได้เดินค่ะเมื่อกี้
เลย
เห็นแต่ชื่นกับนาโนนะคะ
นาโนนาโน
นาโนวะ ตาธงไปเดินไกลไม่ได้ค่ะเดินกับเด็กๆไม่ได้เนี่ยเดินแถวนี้ก็พอค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะอัปเดตอีกนะครับ เดินบ่อยไม่ค่อยดีนะครับคนเก่ง แผลก็เยอะ
ซุ้มเขียวก็กำลัง ทยอยกันออกมานะคะ เพราะว่า ควานต้องพาช้างออกเดินทุกวันนะคะซุ้มเขียว เป็นกฎ
เป็นแห่งกรรม
แต่ละวัน ช้างต้องได้เดินออกกำลังกาย โอ้ดูพี่เซม
ดีเริ่ม ออกหมดแล้วนะครับ
พี่เซมก็คันเหมือนกันนะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องเบล
เบิ้งหมดละดี
<laughs> อ้วนเพิ่นบ่ได้ท่านได้สดหวะสงสัยอ้วนเนาะถ่ายคลิปวะตะกี้ กันอ้วนถ่ายทอดสดเบลก็สิบ่ได้มาดอกนี่ หมูแบนไปไหนครับหมูแบนยังไม่มาจากบ้านพี่มานเลยค่ะหมูแบน ไปกับคุณปู่ตั้งแต่วันก่อนแล้วไปส่งกันบ้านนะคะแล้วก็เรียบเงียบหายไปเลยเมื่อคืนบ่ได้เบิ่งอ้วนหลับ <laughs> หลับก่อนอ้วนดิ
เราเป็นไรสมืออยู่ดอกบ่ได้เบิ่งมือมือว่างกับเบิ่งมือนี่ก็ได้
ไปเลยเบิ่งเงาะปลาดิเงาะปลาอ้วนนะ โอ้พี่แซมก็คันเหมือนกันครับส่วนมากเบลชอบดูไลฟ์สดมากกว่าคลิปโอ้ ไลฟ์สดมันจะสนุกกว่าเนาะ ถ้าได้ดูตอนที่สดใช่ไหมได้พูดคุย แต่ถ้าไปดูแห้งแล้วก็อย่างว่า
บางครั้งก็เงียบเหมือนกันครับ
พี่เล็กใส่หัวเงาะให้เบิ่งแน่จ้าโอ้ ใส่ละตัวมื้อนั้นไปเบิ่งในคลิปเด้อ
โอ้ย ใส่ไรวาไร
แต่เงาะเข้าบันไดดำครับ
เงาะนี่บ่ดำ <laughs> กันมาน้องรอเอจุสัตว์โดยงเด้อ ช้างพ่อใหญ่เมื่อไหร่จะออก
เฮ้ย
EP 3 คะหลังจากออก
เอ้ เตากีมุช่วยอ่ะว่าอะไรโกบเรา
สวนช้างภาวา แล้วเป็นไงบ้างอ๋อ
กล้วยเกรีปักเกตอบ
รอติดตามค่ะ หนูพ่อใหญ่ทักทายบุญส่งบุญส่งอยากทักทายพ่อใหญ่ค่ะ
เฮ้ยเห็นพ่อใหญ่ลูก ชุด โอ้พญาหนุ่ม
EP 3ก็ยังอยู่ที่ดำเนินสะดวกอยู่ค่ะยังไม่ออกจากดำเนินสะดวกนะคะ สิพาพ่อใหญ่ไปใส่คืออาบน้ำ พายืดเส้นยืดสายจ้า พอเราได้ย่าง ยืดเส้นเนี่ย เพราะว่าแผลอักเสบหลายวันแล้ว นี่ก็เริ่มลดบวมบ้างแล้ว ล้างแผลไม่ได้นะคะช่วงนี้ หลังจากที่เราล้างติดติดกันพ่อใหญ่ไม่ยอมเลยค่ะ
เตะอย่างเดียวครับเตะอย่างเดียว
เตะอย่างเดียวเลย
บ่ให้โอกาสเลยครับ
<laughs> วันนั้นคอนเทนต์ยังเกือบถึกเตะบ่ คิดว่าจะไปล้างแผลนะคะไปอยู่ข้างหลังแล้วไม่ได้ส่งเสียงนะครับยกขาหลังเลย ดูไลฟ์สดช่องพลายบุญส่งน้องธันวาได้นะคะวันนั้น เออบุญส่ง คุยกับพ่อใหญ่ฮะ
ยังอยู่ไปเงิน ยานโบ ฟองเลย
ยังไงก็จะอาบดุนเลยเด้อครับเด้อ
ตัวพุทธยาเลย นั่นเราพี่เลย
<laughs> พ่อใหญ่อายุเท่าไหร่ครับพ่อใหญ่นี่เราประมาณอายุที่แน่นอนไม่ได้นะคะแต่ว่า ขั้นต่ำนี่ก็คือต้อง60ขึ้นนะคะ60ขึ้นไป แต่60นี้แน่นอนนะคะ แต่ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่คือไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าตอนเราซื้ออายุคุณตามาคือ ก็อายุมากแล้ว
ตีไปเลย99ครับ
โอ้ตีไปเลย 99
เลขสวย
บัวบานมาแล้วครับบัวบานนู่น เอกบัวบานมาออกหลังเพื่อนนะคะ ออกไม่ทันเพื่อน มาเร็วพ่อใหญ่ โอ้อาบน้ำแต่ตรงนี้นะคะไม่ได้เดินสักทีนะคะอาบน้ำนาน
อาบน้ำก็มา30 นาทีครับ ใหญ่เป็นช้างที่อาบน้ำ
โอ้ยตรงหัวขี้ใครกำลังออกนี่เจ้านี่ ถ้าถูเสาคุณตามันเลยโอ้ถ้าได้ถูแล้วไม่ยอมออกเลยค่ะ ช้างที่อาบน้ำนานอีกเชือกหนึ่ง
ไฟฟ้ามันผสมกับรักกันดอก ต่อไปเพลง
พอละ
ก็อย่าได้สูงอย่าง
<laughs> ส่งเลยส่งเลย โทษนะคะช้างงาถ้าล้มเขาตัดงาไหม อ๋อ
ตัดครับ
ถ้าพูดความจริงก็คือตัดค่ะ เพราะว่าก็นี่แหละค่ะได้เป็นทุนต่
ต่อทุน
อทุนนะคะ สมมุติเขาตัดคือเขาต้องนู่นนะคะ ผ่าเข้าไปด้านในนู่นนะคะ ก็จะได้ยาวพอสมควรนะคะ แต่บางคนที่เขาว่ามีฐานะแล้วบางคนก็อาจจะไม่ตัดเนาะ
เขาจะถมไปเลยครับถมเลยก็รอไปขุดครั้งเดียวเลย
ถมไปเลยถ มทั้งตัวนะคะแล้วก็รอไปขุดตอนแบบว่า อะไรนะ
ย่อยสลาย
ตอนเนื้อย่อยสลายหมดแล้วเนาะเหลือแต่โครงกระดูกเนาะ แต่ว่าส่วนมากก็จะตัดนะคะ เพราะว่านี่ก็เป็นทุนเป็นมรดกตกทอดไว้ให้ควานได้
ส่งตัวแทนได้ครับ
<laughs> ก็เหมือนที่ตอนเราซื้อพ่อใหญ่ธงชัยตอนแรกๆนะคะทีแรกว่าจะไม่ซื้อแล้วคุณปู่ก็บอกว่าอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นคุณตาก็อายุมากแล้วเนาะ คุณปู่ก็บอกว่างานี่ ราคาเท่าไหร่
300,000
300,000 ตัวพ่อใหญ่คือ
10,000
70,000นะคะ <laughs> คือว่ายังไงพ่อใหญ่อยู่กับเราก็ยังไงก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้ว
แต่ตอนนั้นงาเพลงนะครับโลละ 60,000
ก็ ตอนนั้นใช่ตอนนั้นราคางานี่สูง ทุกวันนี้ก็ ยังอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ
15 ปีแล้วครับ
15 ปีแล้วงาไม่เคยตัดนะคะงา
แต่ปี 49กี่ปีแล้ว
15นั่นแหละ ยังไม่เคยตัดงาพ่อใหญ่ธงชัยนะคะกระเด็นก็ไม่มีมีไหมกระเด็น
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ ไม่มีกระเด็นนะคะ แต่ว่างาพ่อใหญ่ค่อนข้างออกช้าเพราะว่าเป็นช้างที่มีอายุแล้ว สวัสดีครับควันฟ้าสวัสดีค่ะคุณบุ๊ก
ไปเดินหน่อยครับ
มาไปยืดเส้นหน่อยพ่อใหญ่ อาบน้ำนานแล้ว
เสร็จแล้ว แต่ว่าเพื่อนตัว
โอ้จอยค่ะเคยค่ะ ช้างรุ่นนี้หาโอ้อย่าหางากระเด็นเลยครับอายุมากแล้ว <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่ารุ่นนี้คุณตาตั้งแต่เลี้ยงมานะคะยังไม่เคยกระเด็นนะคะ ก็15 ปีแล้วที่อยู่กับเรามา จนเมื่อก่อนตอนที่แบบว่าหนี้เราเยอะๆควานเล็กเราเคยคิดที่จะขายนะคะ ขายคุณตานะคะ แต่ว่าก็ขายไม่ได้แล้วก็เลย <coughs> ไม่ขายเลย <laughs> จากตอนที่ว่าจะขายแล้ว คือขายไม่ออกแล้วทีนี้ก็เลยพูดไปว่า ไม่ขายกันแล้วอยู่ด้วยกันจนกว่า ใครคนใดคนหนึ่งจะไปก่อนกัน ตกมันก็ไม่กระเด็นหรอครับไม่ค่ะไม่คุณตาตกมันก็ยังเข้าได้จับได้ค่ะคุณตานิสัยดีเหมือนกัน เคยทำงานอยู่ดำเนินสะดวกนี่ตกมันกี่เดือนนะตอนนั้น
4 เดือน
4 เดือนเนาะ ตกมันยาวนานมากนะคะ4 เดือนของคุณตา ช่วงที่อยู่ดำเนินสะดวก
4 เดือนก็ทำงานไม่เดิน
ก็ ทำงานทุกวันนะคะทำงานทุกวันทำงานแบบตกมันนั่นแหละค่ะ ควานเข้าได้จับได้นะคะ แต่ มาอยู่นี่นี่ไม่ตกมากี่ปีแล้วนี่
2ครับ
2 ปีแล้วตก อยู่ ตก
น้อยๆ
1 วัน <laughs> ออกขี้ไก่นิดนึงนะคะ2 ปีแล้ว
ไปทางไหน
วันนี้คุณเล็กจะพา FC ไปเที่ยวไหนครับก็ลัดเลาะแถวนี้แล้วค่ะพาคุณตายืดเส้นยืดสายหน่อย ฮะ
ข้ามเป้าออกกำลังกาย
เออ เนี่ย
เบาเท้าเบาเท้า
คุณตาก็จะเดินแค่เนี่ย สายนี้ค่ะเดินไปแล้วก็เดินกลับนะคะ ดำเนินปางไหน ช้างเผือกเหรอครับดำเนินเราอยู่ไม่ใช่ช้างเผือกค่ะอยู่หมู่บ้านช้างดำเนินเนาะ
ครับ
อยู่ด้านในนะคะ ซอยนั้นจะไปไหนเนาะ ไม่ใช่ช้างเผือกนะคะเป็นช้าง เป็นปางที่ เปิดเริ่มต้นเลยเนาะ
เป็นหมู่บ้านช้าง
หมู่บ้านช้างหมู่บ้านช้าง <coughs> ถ้าช้างเผือกนี่จะเปิด
หลัง
หลังตอนหลังแล้ว
ตอนที่เรากลับมาแล้ว
นิสัยคล้ายพ่อทองคำเปล่าครับตกมันแล้วจับมอ ก็จะประมาณนั้นละค่ะ เข้าได้จับได้นะคะ
รับเกิดได้
คุณตาอายุเท่าไหร่คะคุณตา60ขึ้นนะคะ
99
<laughs> 60 70 80ประมาณนั้นแหละค่ะเพราะว่าเราไม่รู้อายุที่แน่ชัดนะคะเพราะว่าช้างสมัยแต่ก่อนนี่คือ ซื้อต่อๆกันมา เขาไม่ได้ระบุ วันเดือนปีเกิดเหมือน
ลูกคอก
ลูกคอกสมัยใหม่ทุกวันนี้นะคะ เมื่อก่อนใครซื้อช้างจากภาคเหนือมาก็จะมาตี อะไรนะพิมพ์ใหม่เนาะตั๋วรูปพรรณใหม่นะคะ ไม่เหมือนทุกวันนี้คือมีตั๋วมีหมายเลขไมโครชิปมีพ่อมีแม่
ที่ไหน
<laughs> ถ้าธงด่างแบบนี้ราคาถ้าจะพุ่งโอ้ <laughs>
ราคาดีครับ
ราคาดีค่ะราคาดี
แต่นี่ก็ไม่ขายแล้วครับไม่ขาย
โอ้ราคาดีขนาดไหนก็ไม่ขายแล้วนะคะ
ครับ คือประกาศขายแล้วก็บอกว่าถ้าไม่มีใครซื้อก็จะไม่ขาย
เคยประกาศขายครั้งหนึ่ง ตอนอยู่หัวหิน แต่ว่าไม่มีใครซื้อก็คือ
ไม่ขายเลย
เลิกเลยค่ะไม่ขายเลย ก็เลยได้อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้
มา อีตายเลย ทางคู่บารมีครับ
ก็เหมือนเป็นช้างเชือกแรกของครอบครัวของเรานะคะนี่เป็นช้างที่เราซื้อเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง
ครับที่ว่า
ติดหนี้มา
ไปจับหนี้มาก็นี่แหละครับ
จับหนี้มาก้อนแรกนะคะทั้งที่ตอนนั้นเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะอายุประมาณ20กว่าๆกล้าจับหนี้เงินแสนก็ ไม่ธรรมดานะคะ ควานเล็กใส่กำไรของช้างเชือกไหนอ๋อ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเชือกไหนเนาะ
ลายสมหวังครับลายสมหวัง
พลายสมหวัง
ครับ
ช้างใคร
ก็ทำอะไรก็สมหวังนะครับ ลายสมหวัง ลายเสียไปนานแล้วครับลายสมหวัง อันนี้เหลือแต่ สมใจปรารถนาครับ
พูดไปมั่ว แผลก็ไม่บวมแล้วนะคะนู่นด้านนู้น
มา
นั่นนั่นนั่น
ถ้าเราไม่ล้างนะครับก็ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเราไปล้างเหมือนไปกระตุ้นแบบว่า
คือ
อาการก็จะอักเสบ
อย่างนี้นะครับพอเราฉีดยาเข้าไปแล้วก็
ไปกัดเนื้อ
เลือด กัดเนื้อทีนี้ก็ไม่ออกมานะครับ
ถามเป็นความรู้ครับงา สันใหญ่กับงาเล็กยาวอันไหน มีราคามากกว่ากันครับอ๋อ ถ้าเป็นงาทั่วไปถ้าเอาไปแปรรูปนี่ก็จะเอาที่น้ำหนักเนาะ ต้องอยู่ที่น้ำหนักนะคะ แต่ถ้างาตั้งโชว์ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถ้างาโชว์นี่ราคาจะดีนะคะแต่ถ้างา ไปแปรรูปแกะสลักเป็นแหวนเป็นงาเป็นกำไล ก็จะเป็นอีกแบบราคาหนึ่ง
โอ้ยป๋าอยู่นี่เลยป๋า
<laughs>
เก็บ
<laughs> ลัดเลาะตอนเย็นก่อนค่ะวันนี้
ให้เขามาก่อนแล้วไป
นู่นเราเดินไปนู่นก่อน มีช้างน้อยมา
โอ้ย
อ่ะแวะเล็มหญ้าก่อนนะคะ
ปล่อยไม่ได้นะครับเดี๋ยวเข้าป่าหญ้าเขา
เออ เขาเราออกยากนะ
เข้าแล้วไม่อยากออกนะครับ ต้องดึงไว้ก่อน
เพราะว่ามีนู่นค่ะ น้องช้างแม่ลูกมานู่น อันนี้จะเป็นครอบครั
ช้างด่างครับมีราคา
วน้องตะวันนะคะมาใหม่
ครับ
นู่นโอ้ น้องตะวันรองรับแล้ว
ฮะ
ถ้าคนดัง
คนด่างเขาเรียกว่าคนมีตำหนิ
สวัสดีจ้าน้องฟ้าพระโซนจ้าสวัสดีครับพี่เตี้ย ชื่อน้องมาเนี่ย ฮะ ฮะ น้องอะไร
ทวีโชค
โอ้น้องทวีโชค น้องทวีโชคนะคะดู
ควานล่ะ
ทวีนง
พรายอนง
ฮะ จำนงลงทอง
นึกว่าจำนำ
น้องทวีโชคนะคะ
ไม่มีใส่ลูกจะใส่แล้วจำนง
จำนง
จำนงลงทอง
<laughs>
จำนงจำนงจำนงลงจำนง เอ๊ะ
จะเข้าข้างในแล้วเอา นั่น
ไป
ไม่ยอมค่ะไม่ยอม มาเร็วตาอย่าไปเข้ายากเขา ถ้าเข้าเราออกยากนะคะดู เพราะว่าไม่มีแรงจะดึงหญ้าเขา
นี่ โอ้ ไปกลับบ้านดีกว่า
มาเดินมา
เอ๊ะ
แน่ไม่ยอมมาอีก
เอ๊ะพ่อใหญ่เนาะ
เนี่ยตะขอต้องใช้แบบนี้นะคะ บางเชือกนี้ไม่ใช่ว่าจะเรียกง่ายๆต้องมีตะขอเป็นตัวช่วยนะคะ สวัสดีครับพี่เล็กพี่พาสวัสดีครับคุณเชฟคิง แครายเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยนุ่น นี่เขาเรียกว่าตะขอนะคะต้องใช้บังคับช้างใหญ่ โอ้ย ต้องจูงกันเหมือนเด็กนะคะทีนี้
ไม่ไหวนะครับ ยังไม่อยากมาเลยพ่อใหญ่
<laughs> พ่อใหญ่คงหิวหนักหิวก็หิว เพราะว่าจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ กินหญ้า รถช่างบนนั้น ใช่ไหม เหมือนนะ
ปล่อยไม่ได้พ่อใหญ่เดี๋ยวไปกินหญ้าเขาครับ
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับ
เดี๋ยวเจ้าของความเห็นเอ๊ะใครมาเล็มหญ้า รุ่นนี้ขึ้นขี่ไม่ได้ใช่เปล่าครับควานพา
โอ้ ได้ครับ
ขึ้นขี่ได้แต่ว่าเราไม่ได้ขี่คุณตามานานแล้ว
ขี้เกียจขึ้นขี้เกียจลงครับ
<laughs> เดี๋ยวจะมีช็อตเด็ดใช่ไหม ควานแบนยังไม่กลับเลยครับยังเลยค่ะควานแบนนี่หายไปเลย น่าจะรอเอาการบ้านมาก่อนนะคะ
มา นี่นะครับพวกเกก็ต้องจูงกันอย่างเงี้ยนะครับเหมือนคนนะครับ
มันคนแหละ คนเราตอนเด็กก็
จูงมือเดิน
ดูแลอย่างดีพอแก่มาก็กลายไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ชีวิตนะครับมันเป็นวัฏจักร
ขาห้าออกแล้วคุณตา <laughs> หดไปแล้วค่ะดู
ท่านผู้ชมมาชมกี่ท่านนะวันนี้เนาะ
50 กว่าท่านค่ะ สวัสดีค่ะเดินไปไหนกัน อ๋อไม่เดินไปไหนคะเดิน เนี่ยซอยนี้ประจำของคุณตาค่ะ เดินไปแล้วก็เดินกลับพอให้คุณตาได้ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพี่เล็กสวัสดีค่ะ
มาแม่ ขี้วัวครับโอ้
<laughs> ฮะ
รถขี้วัว
หลบขี้วัว
คุณหมอทำอะไร
ทองเพชรไม่สบายบ่เห็นเฮือง
ทำอะไรทำอะไรคุณหมอ
พาพ่อใหญ่เดิน เล่นท่าทางจะเหนื่อยกว่าพาธันวาเดินนะคะอ๋อ สูสีกันค่ะ
ที่ใส่เดินเข้ามา
มาเลย พอคนแก่ได้ยืดเส้นบ้างนะคะ สวัสดีจ้าทำไมไม่เอาหมูแบนขึ้นขี่คะโอ้ หมูแบนไม่อยู่ค่ะ
ไม่คือครับมูเบรน
<laughs> หมูแบนขนาดขี่แค่ธันวาก็ยัง ช่วยหมูด้วยเลย ยังต้องฝึกเยอะค่ะหมูแบนของเรา
ปลดโซ่ยังเป็นไม่เป็นเลยครับใส่โซ่ก็ยังไม่เป็น
หัดใส่โซ่ปลดโซ่ก็ไม่ได้จะขึ้นช้างก็กว่าจะยกตัวเองขึ้นได้นะคะ
ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้เลือดพ่อมาเลยนะครับ
ไม่ได้เลือดพ่อมาเลย
ไม่ได้เลือดใครมา
ได้เลือดใครมา
มันร่วนอะไร
ทรายปนล้วนนะ
พอเอาอยู่นี่
คุณตาก็จะเดินดูแบบว่า เหนื่อยๆ <laughs> คุณตาธงชัยไม่ชอบแวะซ้ายแวะขวาเหมือนพี่เสมโอแวะค่ะนี่โอ้ นี่ควานจูงไว้เฉยๆค่ะถ้าได้แวะแล้วก็จะเอาออกยาก นี่ควานก็เลยจูงมาค่ะ
เห็ดตรงงาฮะล็อกไปเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ แวะเหมือนกัน
เตะทุกบกตครับ
แวะเราออกไม่ได้ด้วยค่ะออกยากด้วย
เหมือนนุ่มๆนะครับแวะออกง่าย
หนุ่มๆก็จะสั่งคำเดียวก็จะออกแต่คุณตาเนี่ยโอ้โห
แต่ก่อนนะครับ เคยเปลี่ยนควานขี่นะครับ แต่ว่าอยากไปตรงไหนนะครับพาควานเข้าไปเลยนะครับบางที่ไปอยู่ที่กลางป่ามันนะครับ <laughs> ออกไม่ได้นะครับ
เอาออกไม่ได้นะคะ พาเวลาพาควานไปแล้ว ตาธง
พาควานที่ไม่เคยลุกขี่ไม่เคยอะไรนะครับพา
slow life โอ้ slow มากค่ะดูเอ้าไหนควานจูงยังไง slow ยังไง ดูครับท่า ควานกับช้างดูย่องย่องเหมือนกัน <laughs> แล้วดูตาทำตามเจ้าแล้วนั่นเนอะ จากที่คุณตาจะเดินเร็วก็มาเดินตามไพศาลดูสิ โอ้
สามเลยครับวันนี้
โอ้วันนี้นุ่นเด็กๆของเรา กำลังออกเหมือนกันค่ะนุ่น พ่วงสามค่ะดู วันนี้ธันวาไปด้วย บุญส่งธันวาน้ำอ้อยนะคะนน
วันนี้จะไปเล่นอะไรพลิกเพลงนะครับ
ไม่รู้จะไปเล่นอะไรนะครับ เพราะว่าซุ้มนู้นเขามีคลิปแบบฮาๆ ล้อเลียนเดี๋ยวโดนตาทง <laughs> โอ้โอ้ ดูธันวาของเรา เบิกสร้างกับคนย่างคือกันบ่เตย <laughs> เอา บ่เสือกคน อ่ะสวนทางกันครับโอ้โห เอาธันวาให้ว่าสัตว์เสือตะกวาง บรรยากาศหมู่บ้านช้างดีจังอยากไปเที่ยวมากค่ะโอ้ โควิดซาก็แวะเวียนนะคะมาเที่ยวได้นะคะดู โอ้ตุนเตยเอ้ย มาทางนี้แล้ว มา เราก็พาคุณทาเข้าบ้านนะคะ เด็กๆเขาก็จะไป บริหารร่างกายเหมือนกันแล้วก็อาจจะ ไปถ่ายคลิปนะคะเพราะว่าสองควานของเรา สายฮานะคะต้องรอติดตามว่าจะมีอะไรให้มาฮาๆกันอีก อ่ะเดี๋ยวไลฟ์เราก็ยาวพอสมควรแล้วนะคะ ยังไงเราขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วย ในช่องของเราเดินช้าๆได้อวดหุ่นนานๆ ถ้ารีบเดินก็ได้อวดหุ่นน้อยต่อ มีเสียงพระสวดด้วยครับใช่ค่ะช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษานะคะพระก็จะสวดทุกวัน อยู่บ้านเราก็จะได้ยินทุกวันค่ะทุกเช้าทุกเย็นนะคะ ยังไงก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะติดตาม คลิปใหม่ๆของเราด้วย ไปก่อนเด้อพี่จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ